พ่อแม่พี่น้องจ๋าบ่อปลาที่นี่ ที่นี่ไปสูบน้องเนาะค่ะ อันนี้คือแบ่งญาติไปแล้วนะคะ ที่เหลือ นี่เอาไว้นะ นี่เอาไว้นะคะ มีขายไปแล้วก็มีเนาะค่ะ แล้วก็แบ่งญาติพี่น้องกินแล้วก็มีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้คือบ่อเล็กๆนะคะ ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้สูบบ่อใหญ่เนาะ เยอะมาก อันนี้เป็นปลานาค่ะ ปลาไม่ได้เลี้ยงนะคะ ปลามาจากธรรมชาติค่ะ จะมาให้ดูส่วนที่เขาเขาตาย นี่ก็จะทำใส่ตู้ไว้ก่อน แล้วก็แบ่งญาติไปเยอะแล้วนะคะ ก็มาค่ำเนาะนี่ถ่ายให้ดู นี่ขึ้นมาเมื่อกี้ อันนี้คือปูนาที่นี้เก็บได้นะคะ นี่สิเอามาเลี้ยงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่านี่ซื้อบอซื้ออันนั้นเพิ่นมาแล้ว นี่จะขุดขุดตามทุ่งนาเนาะค่ะ เอามาเลี้ยง อันนี้เป็นหอยขมค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็นี่จะเอามาเลี้ยงเหมือนกันนะคะ มีลูกเขาหอยหลายแฮงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่วันนี้ เก็บบ่หมดเนาะค่ะนี่ อันนี้นี่ก็จะเอามาเลี้ยงนะจ๊ะ เป็นหอยขมค่ะ เยอะมาก แต่ก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปอีกแล้วแหละ ก็เหลือแค่นี้เนาะค่ะ อันนี้ในส่วนที่เขาตายนี่จะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แบ่งให้ปลาไปเครื่องผู้ทังค่ะ นี่นี่นี่เป็นปลาเค็งที่ตายเนาะค่ะ ปลาม้าล่า ปีนี้มันเพิ่นก็เลยตัวน้อย นี่จ้ะ หนาวคัก สวัสดีจ้า มามาแล้วจ้าขอบคุณมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้านอนเว็นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ามาโต้ลมหนาวเนาะค่ะมื้อนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบเอ็ดองศาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้นี่สูบน้ำใส่อ่าสวนแตงโมนะคะ อันนี้นี่สิปลูกแตงโมแตงไทยแล้วก็มันญี่ปุ่นนะคะ ส่วนที่ไถเยอะๆตรงนั้นนี่นี่ใส่ปอเทืองนะคะ ปอเทืองนี่อ่าเกิดแล้วค่ะกำลังเกิดแล้วค่ะ นี่ดึงน้ำใส่ตามร่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าใส่ตามร่องนะคะอันนี้ยกคูแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้ลงเนาะค่ะไปไปดูกันไปเบิ่งป่าค่ะ อันนี้คือดึงจากบ่อของญาติเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่ากำลังหาปลาอยู่หลานน้อยว่าจักร้อนจักหนาวปลาหลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจักหน่อยนี่สิลงอยู่น้ำบ่ทันได้บกจ้ะปลาหลายค่ะมันพากันเก็บหอยเก็บปู ค่ะลมหนาวค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอาบสปาโคลน เอาตัวใหญ่ๆมาโชว์เนี่ยตัวใหญ่ๆนั่น ปลาคอใหญ่อ่ะ มีอีกหนองนึงค่ะอยู่นาลุงอยู่คูค่ะยังบ่ทันได้สูบน้ำว่าสิไปสูบอยู่ เออพอหน่อยป่ะแม่ ได้หลายแล้วปะ อ๋อ
หนองใหญ่มันทันได้แห้งเนาะ
เออจะเอาน้องน้อยก่อนปลาอะไรมาโชว์หน่อยลูกปลาคอปลาคอโอเค พอพอมาในน้ำไหลขึ้นมาพูดพูดพูดน้ำปลาวอนพูดพูดพูด โต้ลมมันมันแล่นขึ้นมาแล้วในน้ำนั่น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  แม่ มันเอามาโชว์ก่อนมันสิปากมือแม่เออ โชว์กันนะพ่อใหญ่
แล้วเขาได้หลายๆแล้วเขาก็เอาไปขังไว้ ลงสนาม
ไว้เห็นไปด้วยที่
เอาป่าเนาะ
เห็นไหมนี่นี่ จับเลยจับเลย แม่
อลิน
ฮ้วย
อันคิดสองอัน
มาเอิ้นตากล้องให้เฮ็ดหยัง
เขียนว่าจังไดวะ
ว่าเลย อย่าเอิ้นแต่กล้อง
บ่ มอมาหรือสระอา
อีหยังก็เครียด
เด็กยิ้มไฟบ้าน เดี๋ยวเรา ก็ดู
ส่งกะขี้ ส่งขี้
กันเลย
เหลืออยู่แบบนั้น
อะไร
กุ้งหลายๆสิ จะไม่ได้เก็บเลยสิ เก็บไปน้ำสิ
แม่มาดึงผักบุ้งของนี่
ได้แล้วบ่ปลาข้อตัวนั้น มันหันละติ หนาวหนาวเล่นมาเล่นขี้ตมนี่
กะจู กะจูไอชอบพิกาชี ไอชี
จะเก่งขี้เวลาเก่งใส่เก่งกับว่าถึงทาง เอาว่าคนว่าพ่อสิ คนว่าพ่อใส่เก่งว่าถึงทาง แม่พี่น้องจ๋าเก็บหอยก็เนาะค่ะจังเอาปลา หอยลายดำคึกอยู่ในลูกมัน
เยอะมากพวกเยอะ
อันนี้เป็นหอยขมนะจ๊ะ นี่สิเอาไปเลี้ยง ลูกนี่ก็เอา นี่นะคะหอย โอ้ยป่าแม่เบิ่งป่าเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งป่าพ่อแม่พี่น้อง ดับไว้ซะดับเครื่องซะไอ้ นั่นแหละค่ะ มอนอย่าลงเด้
อย่าลง
ปลาดุก มันตอดนี่เจ็บเถอะเด้
เอาปลาใหญ่ก่อน เอาเจ๋งก่อน
ไอ้พี่เด้อปูพี่พี่ปูพี่ มันนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ย่านปลาดุกอย่าหาเห็ดเด้
เอาใส่กุ้ง
นี่ค่ะ
ยืดใส่ยืดใส่
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องปลาคุณ เห็นปะ นี่สิเก็บกระปูเก็บหอยก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลงไม่ได้ นี่ซื้ออันบ่เพิ่นค่ะมันติดหน้านี้เนาะเขาเจ้าบ่ลงนี่ก็เลยซื้อแล้ว นี่ซื้อเอาน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเอาน้ำไปปลูกผัก
ลูกปลาดุก
ตาลายน้ำนี้เด้อค่ะเพราะว่านี่อัน เก็บไปน้ำถือ โทรศัพท์ไปน้ำ
ป้ากระปูจิ้ว
เมืองหอยนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคุณ เป็นกับกาบอยู่พุ่นไม่ใช่อันเดียวพุ่นนะค่ะ หอยหอยหลายค่ะ
เอาวิ่งลุงนี่ปลาดุกนี่นี่
พุ่นนี่ค่ะ หอยบ่อึด เบิ่งพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งพวกปลาดุกพวกปลากระแยงเนาะค่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องหลายแฮงพุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะ มานี่ นี่ นี่ค่ะ มื้อนี้ค่ะมีแต่หนวดหนวดปลากระแยงพ่อแม่พี่น้อง เทิงปลาดุกเทิงปลากระแยงค่ะพุ่น ลงบ่ทันได้ลงได้ลักคักดอกค่ะเพราะว่า ปักย่านปัก อืมอืม อืม พ่อแม่พี่น้องจ๋า อันค่อยๆนี่บ่แม่นหยังเดะ
ตัวใหญ่ตัว
ปลากระแยงค่ะ อันเนี้ยมันเจ็บมันปวดนี่นี่ ค่อยๆ
เอ๊ะ
โอ้ยปวด เบิ่งแหน่ค่ะปลากระแยงพุ่น ต้องคอยจับแล้วค่ะ มันเข้าห้อยเขาละบัดนี้ พุ่นปลาค่อ มื้อนี้ค่ะยำๆพี่ นี่เขาห้อยแล้วนี่ สอนเลยแม่พูดทางเจ้าพุ่น
สอนจั่งใดสอนยากอีหลี
ลงมาไวๆมาสอนกุ้งผู้นั้น
สวิงหัก
อืม นี่ค่ะ ในปากกันแย้งตัวนั้นตายบ่นั่นนะ ปีนท้องนี่นะ โอ้ยเสียงห้องบ่นะ ปลากระแยงห้อง เพราะว่า
ออดแอดออดแอดจ้ะ
ออนแอดออนแอด
ย่านย่านปลากระแยงย่าน
ย่านตัวปลาเนี่ยค่ะมันได้หัวปลากระแยงเนี่ย ปลาเก็บเจ็บเนี่ย
เอาด่วน มานั่ง
บ่ทันซ้ำ เดี๋ยว อันนี้เราขวดอยู่นะปลาไหลหูเอียน นี่ค่ะ นี่เป็นใกล้ๆขาเจ้า ในเดือนละตัว
จ้ะ
อันเดตัวหนึ่งพูนบนตัวตัวทั้งหลัง
จับง่าย